Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะมาทำนายดวงสถานการณ์ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ทั้งหลายนะคะ ประจำปักหลังกุมภาพันธ์เนาะ 16-28 กุมภาพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ คนที่เกิดในวันจันทร์ทั้งหลาย มาแอบดูหน่อยซิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะวันจันทร์ The Empress The Empress ออกมาบอกว่าช่วงนี้นะคะสำหรับคู่ไหนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์อยู่แล้ว ช่วงนี้นะคะคุณเองอาจจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นกว่าปกติ คนรักนะอาจจะมีเรื่องบางอย่างทำให้เรารู้สึกผิดหวังในตัวเขาทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ แต่ทำได้เพียงแค่ยอมรับแล้วก็ให้อภัยให้โอกาส ใครที่มีปัญหาระหองระแหงเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักคนรักมานะคะมีเกณฑ์ที่คนรักเนี่ยจะกลับมาขอโทษหรือว่ามาขอโอกาสทำให้เรามีความรู้สึกดี ให้โอกาสกับเขาอีกรอบหนึ่งนะคะช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นผู้ให้มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของครอบครัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยจะมีแต่เรื่องที่เราต้องเป็นผู้เสียสละนะคะเป็นคนที่ต้องเข้าใจทุกๆอย่างอย่างเป็นโดยปริยายอาจจะเป็นการโดนกดดันให้เข้าใจหรือว่าสถานการณ์มันไม่มีทางที่จะทำอะไรได้แล้วนอกจากเข้าใจให้อภัยและเมตตานะคะเราเองอาจจะเจอสถานการณ์ประมาณนี้นะคนที่เกิดวันจันทร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นช่วงนี้สถานการณ์หลักของคุณเลยเนี่ยไพ่มันออกมาบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเป็นแม่พระมากๆนะคะอาจจะแม่พระพ่อพระคนที่ต้องคอยเข้าใจคนอื่นมีแต่คนเข้ามาในชีวิตปรึกษาคุยด้วยสำหรับคนโสดก็ต้องบอกเลยค่ะว่าใครที่เขามีปัญหากับเรื่องราวของความรักมานะคะเราของระแหงกับความรักมาจะเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยแต่ว่าในฐานะที่พักใจพอเขารู้สึกว่าคุยกับเราแล้วเนี่ยเขารู้สึกสบายใจรู้สึกว่าเราเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการเข้าใจในทัศนคติหรือมุมมองของเขานะคะแต่ด้านลบๆมันก็คือว่าถ้าคนโสดนะคะเราก็จะกลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะลงเอยกับใครได้คนเข้ามามักจะไม่มีความเกรงใจนะคะเห็นเราเป็นที่พักที่พึ่งพิงที่พักใจเพียงเท่านั้นเราจะไปหวั่นไหวกับเขาเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์คนโสดทั้งหลายใครที่เข้ามาแล้วมาพักใจกับคุณในช่วงนี้เนี่ยยังหวั่นไหวยังรู้สึกไปได้มากกว่านั้นไม่ได้นะคะอาจจะต้องเผื่อใจเอาไว้กับความผิดหวังด้วยนะเขาเองอาจจะมีปัญหากับรักครั้งเก่ามาอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนและจริงจังสำหรับคู่ไหนที่รักกันสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะอาจจะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะมีเวลาได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้คุยกันมากขึ้นเรื่องอะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็จะเริ่มเปิดใจในการคุยกันและบางทีนะคะอาจจะลุกคุยในเรื่องของความมั่นคงในอนาคตการจะไปต่อในเรื่องของอนาคตแต่ไฮแอบมองว่าคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้งานเยอะงานหนักนิดนึงนะคะคอยดูแลคนอื่นอาจจะดูแลลูกทีมดูแลลูกค้า ดูแลงานได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างาน มีหน้าที่การงานใหม่ๆให้เราได้รับผิดชอบ บางทีนะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยอาจจะไปโฟกัสทุ่มเทกับการงานมากๆ จนเราอาจจะมีปัญหากับคนรัก ตรงที่ว่าเราไม่สามารถมีเวลาให้กับคนรักได้เต็มที่ เวลาอยากจะไปเที่ยวไหนด้วยกันนะคะ หรือว่าเวลาจะได้ทำกิจกรรมทำอะไรร่วมกัน ก็กลายเป็นติดงานไปด้วย ทำงานไปด้วยนะคะ ในเรื่องการงานมันอาจจะมาเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ย ทั้งเหนื่อยกับความรัก ทั้งเหนื่อยกับการงาน หลายสิ่งหลายอย่างโอกาสก็เข้ามา คนก็ไว้วางใจเราทุกอย่างช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจัดลำดับในเรื่องของเวลานิดนึงแล้วกันเนาะ บางทีคนรักอาจจะมีอาการน้อยอกน้อยใจเราบ้างนะคะ แต่เขาเองอาจจะไม่พูด เขาเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะมีเวลาทุ่มเทความรู้สึกความในใจให้กับเขาได้เต็มร้อย แต่เขาก็ยังเห็นในจุดที่เรามีความขยันขันแข็งนะคะ มีความเสมอต้นเสมอปลายยังสามารถที่จะพยายามประคองให้กับความสัมพันธ์มันยังไปในทิศทางที่ดีนะ ช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะคะ คนเกิดวันจันทร์ยังไงก็เอาใจช่วยละกันเนาะ ใครโสดอยู่ระวังนิดนึงละกันนะคะ ระวังว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเองอาจจะไม่ได้มีแค่เราเพียงแค่คนเดียว เข้ามาเสมอต้นเสมอปลายเลยนะคะ เข้ามาจีบอาจจะได้เจอกันจากที่ทำงานเนาะ หรือว่าไปติดต่อประสานงานแล้วทำให้คุณได้เจอกัน แต่ต้องบอกอะค่ะว่าเขายังมีการสับรางอยู่นะ ยังมีความแบบไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่ได้ให้ใจเราเต็มร้อยขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ใครโสดๆแล้วใครกำลังเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไว้ใจมากนักละกันเนาะ บางทีปัญหาของคุณนะคะ ในช่วงนี้มันเหมือนกับคุณกำลังเจออะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะกดดัน แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ เราไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ เรามีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมัน smooth มันไปในทิศทางที่ดี บางทีเรายอมเจ็บ ยอมเหนื่อย ยอมรับกับปัญหาหลายๆอย่าง ปิดหูปิดตานะ พยายามอดทน พยายามเข้มแข็ง เพื่อประคองความสัมพันธ์ เพื่อประคองความรู้สึกตัวเอง อะไรที่เราอึดอัดใจ เราก็เลือกที่จะไม่คุยไม่พูด เราเลือกที่จะเก็บ เราเลือกที่จะนิ่งนะคะ บางทีเนี่ยปัญหาต่างๆ มันยังไม่สามารถที่จะวางลงได้ขนาดนั้น แต่คุณเนี่ยกลายเป็นว่าอยากจะวางปัญหาต่างๆลง แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจคนอื่นมากๆ บางทีปัญหาของคนที่เกิดวันจันทร์ที่มีอยู่อะค่ะ มันอาจจะยังหนักอยู่พอสมควร มันยังไม่สามารถที่จะวางได้ บางทีอารมณ์คุณแปรปรวนนะคะ อารมณ์คุณรู้สึกอยากที่จะประคองทุกสิ่งทุกอย่าง อยากที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่ในจุดที่เราสามารถทำได้ เดี๋ยวมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยเปล่าๆนะคะ กลายเป็นแบกความรู้สึกคนอื่น บางทีคนรักไม่ได้ดั่งใจ แต่เราอดทนเลือกที่จะให้โอกาสเขาเลือกที่จะพยายามคิดว่าตัวเองปรับตัวได้ตัวเองเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ หลีกเลี่ยงในการโกหกหัวใจตัวเองละกันเนาะใครที่มีปัญหาในเรื่องของระยะทางนะคะช่วงนี้ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะคะมันก็มีในเรื่องของระยะทางหรือว่าเวลาที่เขาเองก็ยังไม่สามารถที่จะให้กับคุณได้อย่างเต็มที่บางทีต่างฝ่ายต่างยังให้ความสำคัญกับงานหรือว่ายังให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลักอยู่นะคะคนที่เกิดวันจันทร์คุณเองอาจจะเห็นได้ว่ามันเหมือนกับความรักก็ยังคงมั่นคงนะแต่ก็เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างเหมือนเราก็กำลังเข้าใจเขาแต่เขาเองก็ไม่เข้าใจเราเพราะฉะนั้นมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะคนเกิดวันจันทร์ก็เอาใจช่วยละกันเนาะแต่ความรักในครั้งนี้สำหรับใครที่เป็นความรักสมบูรณ์อยู่แล้วไฮก็ยังมองว่าคุณก็ยังคงเป็นความรักที่สมบูรณ์นะคะยังคงเป็นความรักที่มั่นคงยังเป็นคนที่ คนรักของคุณเขาก็ยังพร้อมที่จะใส่ใจนะคะพร้อมที่จะให้โอกาสเราพร้อมที่จะ support เราทุกๆสิ่งทุกๆอย่างยังอยู่ข้างๆใครที่อยู่ด้วยกันทะเลาะกันบ่อยๆงอนกันบ่อยๆช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีบุตรมีลูกคุยกันในเรื่องของอนาคตว่าจะแต่งงานว่าจะมั่นหมายนะคะมันก็ยังไปในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นอยากให้คนเกิดวันจันทร์ทุกๆท่านเนี่ยใจเย็นๆนิดนึงละกันเนาะบางทีนะคะเรื่องบางอย่างเราเองก็ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมเราอาจจะต้องบอกกับเขาไปตรงๆอะนะคะว่าเราไม่พร้อมส่วนไหนเรารับได้ตรงไหนเรารับไม่ได้ตรงไหนเราต้องการอะไรบางทีคนรักคุณเองเขาก็อาจจะไปให้ความสำคัญกับการงานหนักมากๆหรือเขาไม่สามารถที่จะแยกแยะได้บางทีมาใส่อารมณ์กับคุณบางทีมาลงกับเรานะคะช่วงนี้ก็ต้องประคองความรู้สึกกันไปอย่างที่บอกคนโสดเนี่ย ยังมองว่าเขายังไม่ได้พร้อมที่จะมาชัดเจนกับเราอะนะคะมันยังมีในเรื่องของระยะทางมันยังมีในเรื่องของความห่างไกลอยู่นะคะที่เห็นสม่ำเสมอที่เห็นชัดเจนเนี่ยมันก็ยังคงไม่สามารถที่จะเปิดใจได้แบบ 100% ในตอนนี้เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้คุณเนี่ยได้เปิดใจในการเรียนรู้ดูใจกันไปก่อนละกันเนาะอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะคะเพราะมันยังไกลเกินกว่าที่จะเอื้อมถึงมันยังไกลไปนิดนึงเราเองก็พยายามประคองความรู้สึกเราไปก่อนในช่วงนี้นะคะอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนแหละคนเกิดวันจันทร์นะคะหรือคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีตัวเลือกที่ไม่ใช่คุณเพียงแค่คนเดียวมีนิ่งไปบ้างมีหายไปบ้างยังไงก็นะคะเผื่อใจเอาไว้ดีกว่าที่เราจะรู้สึกต้องมาเข้าใจพอเราเข้าใจกับปัญหานี้มากๆมันจะกลายเป็นว่าคุณเย็นชากับความรักไม่กล้าที่จะเปิดใจมีความรู้สึกว่ากลัวว่าถ้าคบกันต่อไปแล้วเดี๋ยวเขาจะไปมีใครระหว่างทางใครที่อยู่ไกลกันนะคะในเรื่องของระยะทางเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นใช้เวลาในการพูดคุยในการเติมเต็มมากขึ้นกว่าเดิมละกันเนาะส่วนตอนนี้คุณมีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะหรือมีสิ่งใหม่ๆที่ให้รับผิดชอบเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการแบ่งแยกเวลานะคะแยกแยะแล้วก็ให้ความสำคัญกันและกันบ้างนะคะคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่ ถ้าชอบในการทำนายนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวจะแปะลิงก์ไลน์ Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่าง เพราะการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่านะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการติดตามที่มีให้กันและกันเสมอมา สวัสดีค่ะคนเกิดวันจันทร์